ทูบเนาะจ้ะเป็นจั่งใดคิดฮอดข้อยบ่พี่น้องบ่เห็นกันตั้งโดนเนาะอยากรู้บ่เป็นหยังข้อยคือมาไลฟ์สดอีก มีคนเห็นข้อยบ่น้อเพื่อนๆไปทางใดเบิดน้อคือสิผ่านขั้นการสร้างรายได้กันเบิดแล้วเนาะชาว YouTube เป็นหยังคือมาไลฟ์อีกติพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดผิดเนาะพี่น้องเฮ็ดผิดเขาเลยให้เก็บเวลาใหม่จ้ะให้เก็บเวลาใหม่อีก ให้เก็บเวลาใหม่อีกกัน4,000 ชั่วโมงเนาะพี่น้อง ผู้ติดตามได้แล้วแต่ว่าขาด4,000 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ได้2,000กว่าแล้วพี่น้องเอ้ย มีคนมาเบิ่งข่อยบ่ขอกำลังใจชาว YouTube หน่อยจ้า เวลาขาดไป1,000กว่าชั่วโมงเนาะพี่น้อง ขอกำลังใจนะจ้าพี่น้อง ขอกำลังใจหน่อยจ้า เวลาขาดไป1,800นะพี่น้อง ก็เลยมาไลฟ์สดอีกเที่ยหนึ่งเก็บเวลาใน YouTube ขอกำลังใจหน่อย มีผู้ใดเห็นบ่น้อบ่มีไผเห็นเลยบ่ มื้อหน้าไผเห็นก็มาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเวลาอีกต่อไปเนาะจ้ะ ทำผิด ทำผิด ก็ต้องมาเริ่มใหม่จ้า อ้าว คือมืดแท้ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ เนาะพี่น้อง บรรยากาศเก่าๆ ตั้งแต่สมัยขึ้นไร่แรกๆ เนาะ ก็ไปเลี้ยงควาย ไลฟ์สดอยู่กลางทุ่งนาเนาะ เที่ยละ 2 ชั่วโมงเนาะ บรรยากาศเก่าๆ แถวอุดรก็เริ่มหนาวแล้วเด้อพี่น้อง อุดรธานีเริ่มหนาวแล้วจ้า มีไผเห็นข่อยบ่น้อ ถ้าเห็นแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อ ลูกชาวนาพาเลาะ ลูกชาวนาพาเลาะ